สวัสดีครับ เช้านี้เราจะมาสตาร์ทรถ เฟียส ไอ Ford Fiesta นะครับ เดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อน รถคันนี้เดิมๆเลยนะครับน็อตไม่เคยขยับเลย แสดงว่าไม่เคยแกะซ่อมมาก่อนเลยนะครับ เนี่ยน็อตยังแต้มสีโรงงานอยู่เลย น้ำหล่อเย็นยังใสๆนะครับ ไม่มีสนิม เนี่ยนะครับ แต้มสีโรงงานอยู่เลยนะครับ เครื่องแห้งๆเลย ไม่มีหยดไม่มีเยิ้ม เนี่ยน็อตพวกนี้นะครับ ไม่เคยมีรอยซ่อมมาก่อนนะครับ ให้ดูช่วงล่าง ช่วงล่างแห้งๆเลยนะครับ แห้งๆเลย นี่ ช่วงล่างแห้งมากเลย ยางใหม่ด้วยนะครับ ยางปีสองพันยี่สิบสามครับ เนี่ยยาง โอ้ <laughs> แมวเนาะแมว นี่ยางปีสองพันยี่สิบสามนะครับ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ยางปีเดียว รถคันนี้คนโทร มาสนามหวั่นไหวเลย ฝากระโปรงก็จะมีซีดนะครับบ้าง เพราะรถจอดตากแดด เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ เนี่ยกำลังถ่ายวิดีโอก็มีลูกค้าโทรมา เอาเข้าไป นั่น ติดง่ายนะครับ อืม ติดง่าย กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ ใช้ได้หมดเลย ฝั่งนี้ก็ใช้ได้ครับปกติ แต่ดัง ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน โลนะครับ อืม แปดหมื่นสามพัน กิโลเมตร ครับ แอร์มีลมอยู่นะครับ ยังไม่เย็น น่าจะน้ำยาหมด แอร์ลมมีนะครับ อืม คอมแอร์ทำงานปกติ แต่แอร์ยังไม่เย็น น่าจะน้ำยาแอร์หมด เสียงเครื่องเงียบมากเลยครับ ตัวเครื่องเงียบกริบเลย แต่น่าจะมีเสียงลูกปืน เสียงลูกปืนหรืออะไรสักหนึ่งดัง แต่ว่าเสียงเครื่องเสียงวาล์วอะไรเงียบดี เนี่ย รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นรถห้าประตู นี่นะครับ ยางอะไหล่มี เบาะพับได้ อย่างนี้พับอยู่นะครับ เอาขึ้น อืม เอาขึ้นนะครับ ปกติ รถห้าประตู ราคาจะมีด้านนิดหนึ่งนะครับ เสียงเครื่องเงียบดี แต่มีเสียงเคาะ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  นิดหนึ่ง ไม่มั่นใจว่าเกิดจากเสียงอะไร น่าจะเป็นเสียงลูกปืน ไดชาร์จ เนี่ย น่าจะเป็นเสียงลูกปืนแอร์ลูกปืนไดชาร์จอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่าตัวเครื่องเงียบ ราคาเงินสดห้าหมื่นเก้านะครับ ซื้อจริงลดได้นิดหน่อย ไม่แพงนะครับ ไม่แพงเลยเงินสดห้าหมื่นเก้านะครับ